สวัสดีครับ พ้อกันตอนแลงๆ ครับ กับช่องสมัยอ้ายสตอรี่คือเก่าครับ มื้อนี้สิไปชมวิวเทิงเขาครับ ตามไปเลยครับ
ครับผม ไปครับผม
บรรยากาศเทิงเขาครับ
บรรยากาศดี
ๆ บรรยากาศอิสราเอลครับ ตอนแลงๆ หนาวหนาวครับ เย็นครับ ตอนแลงเย็น ชมนกชมไม้ไปครับ บรรยากาศ อากาศดีมากครับ
ทางขึ้นเขาอย่างชิลเลย เดี๋ยวฮอดเทิงเขา เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศลงมาให้เบิ่งครับผม ครับ เจ้าของช่องเพิ่นขับอย่างชิวๆ ครับผม ครับ นี่พามาเที่ยวรอบแคมป์ ครับ เลขใกล้ออกแล้ว เบิ่งป้ายทะเบียนครับ ลางหามันออก 1908 ครับผม เรื่อยๆ ครับ ชิวๆ ชิวๆ เลี้ยวซ้าย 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 ซ้ายครับผม รถแรงเกินไปนะครับ เบรกไม่ดี นะครับ เทิงเขาครับ โอ้ สูงเติบ ชาโลม ได้
ได้ได้
รถแรง รถแรงครับ รถแรงครับ ได้ครับ ได้
ลมแฮงครับ ลมแฮง เขาบ่ได้เลย เขาบ่ได้เลย
โอ้ เนินชันขนาดครับผม สูงครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ นู่น ถึงเขานั่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่งแล้วครับ โอ้ ไปครับผม บรรยากาศดีเลยครับ สดชื่น สวยงาม อ้าว ว่าไงครับ ว่าไงครับ ทำไมคุณเงียบจังเลยเนี่ย
เบิ่ง เดี๋ยวสาดลงไปเบิ่งว่า บรรยากาศเนี่ย พุ้นน่ะ บรรยากาศดีกว่าบ้านเฮาเด้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ เขางาม เป็นตาอยู่หยังนี่ครับ ประเทศนี่ สงครามก็บ่มีแล้วครับ สงครามหมดแล้ว
วิวดีครับผม บรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ นี่แหละ